สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ こんにちは
こんにちは。
<laughs> ตอนนี้เราก็มาอยู่กับคุณครูภาษาญี่ปุ่นนะครับของ
<laughs>
บ้านเองอำเภอโนนสูงนะครับ เซนเซชื่ออะไรครับ
ชื่ออัจฉราภรณ์ ภิมุขมาตยาค่ะชื่อเล่นชื่อฟิล์มค่ะ
ครับ ลองแนะนำตัวเองเป็นภาษาญี่ปุ่นหน่อยครับ
はい。はじめまして。私の名前はフィンと申します。
แปลว่า
แปลว่า ยินดีที่รู้จักนะคะ
โอเคครับ
ค่ะ ชื่อฟิล์มค่ะ
ครับตอนนี้เราก็ <laughs> อยู่กับคุณครูฟิล์มนะครับลองเล่าประวัติย่อๆให้ฟังสักหน่อยครับ
ค่ะ ประวัติ
เราอยู่กันไหนตอนนี้อยู่ก็บ้านกับพี่เนาะ
ใช่ค่ะ
หลังโรงเรียนโนนสูงศรีธานีนะครับก็
ใช่ค่ะ หลังโรงเรียนศรีธานีค่ะที่หมู่บ้านกะพี
โอเคเอาลองเล่าประวัติย่อๆครับเป็นลูกเต้าเราใคร็ลูกหลานใครทำไมถึงอยากมาเรียนภาษาญี่ปุ่นแม่บังคับหรืออยากเรียนเองหรือ
ก <laughs>
ทำไมไม่ไปเรียนพละอะไรเงี้ยคนชอบบูบูอะไรเงี้ย <laughs> หรืออะไรลองเล่า
อ๋อ <laughs> ก็ เรียน
เรียนจบกันไหนอ่าฮะแต่
เอามัธยมแล้วกันนะคะมัธยมที่สุรนารีวิทยานะคะ
อ๋อเหรอ
ตอนนั้นมปลายเนี่ยเรียนสายวิทย์คณิตค่ะ
อืมเรียนเลย
เพราะว่าแม่เนี่ยแนะนำว่าอยากให้เรียนวิทย์คณิตนะ เพราะว่าอย่างน้อยถ้าเรารู้ตัวเองแล้วว่า เราอยากไปทางไหนมันก็เหมือนกับว่ามันสอบได้กว้างกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
จริงๆก็คือเป็นคนที่อ่อนเลขมากๆ
อ๋อแต่แม่ขยันนะลองไปเรียนที่เผื่อมันได้กว้างไกลหลายหลายสาขา
ใช่ค่ะ ค่ะ แต่แม่เขาจะเก่งเลขไงคะเก่งเลขเก่งอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะพยายามเอาแบบคือแม่เป็นครูอะนะคะแกก็จะพยายามเอา
ครับ
พวกคณิตคิดเร็วอะไรอย่างเงี้ยค่ะมาให้ทำแต่ก็ไม่ได้อยู่ดีค่ะ
ทำ <laughs> จบเลย
จบค่ะ ผู้คงหัวเราะเลยค่ะ
<laughs> จบ จบข่าว
จบข่าวค่ะ
<laughs> แล้วทำไง
ไม่ได้เลยค่ะ
แต่ก็เรียนใช่ไหมเรียนสายวิทย์ใช่ไหม
แต่ว่า
จบม .6 ไหม
ใช่ค่ะ
จบม .6
จบค่ะจบ
ดีใจด้วยครับ <laughs>
<laughs> แต่ก็เรียนสายวิทย์ก็ คือถามว่าเรียนได้ไหมเรียนได้ค่ะ
อ๋อถ้าตั้งใจก็เรียนได้แต่ใจไม่ค่อยไปเท่าไหร่แต่ก็เรียนได้
ค่ะเรียนได้แต่ว่า ใช่ค่ะแต่ว่าไม่ใช่สิ่งที่ชอบเท่าไหร่ค่ะแต่ว่าภาษาเนี่ยจะเรียนได้ดีตั้งแต่เด็กๆแล้วค่ะจะชอบภาษาอังกฤษอะไรเงี้ยค่ะชอบเรียนภาษาตั้งแต่เด็กๆทีนี้
อ๋อแต่เรียนได้ อ่า อ๋อ อ่า
พอตอนเรียนสุระเนี่ย มันเริ่มมีสมัยนั้นอะนะคะจะเริ่มมี
ครับ
รู้จักกับญี่ปุ่น ญี่ปุ่นจะเข้ามาแรกๆจะยังไม่มีเกาหลีค่ะสมัยนั้น
อืม ห้องสอบประมาณเท่าไหร่
สอง ห้าสี่ อ่า46 47 48ค่ะ
อ๋อตอนญี่ปุ่น
ถึงมปลาย
เหตุผลที่ญี่ปุ่นเข้ามาเมืองไทยเพราะว่าอะไร
นักร้องค่ะตอนนั้นเป็นนักร้องใช่ค่ะเป็นเขาเรียก
การ ทำจริง อ๋อ
J-pop ค่ะครูคงก็จะเป็น
J-pop อ๋อเป็นภาษาญี่ปุ่นตึ๊บตึ๊บอะไรแล้วก็มีท่า
ค่ะ ค่ะจะไม่มี K-pop K-pop จะมาทีหลังค่ะ
เคป๊อปมาทีหลังอ๋อ
สมัยนั้นญี่ปุ่นดังมากก็จะเป็น K-pop เนี่ยแหละค่ะเป็นวง
ที่วงที่มันเป็นหีลายๆคนแล้วก็เต้นท่าจังหวะพร้อมๆกันน่ะเหรออ่า
ดนตร ใช่ค่ะ ใช่ค่ะมีทั้งผู้ชายผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าโอเคครับ
ก็รู้จักได้จากตรงนั้นด้วยแล้วก็
อืม
หนังซีรีส์ญี่ปุ่นด้วยค่ะ
อืม
ช่วงนั้นจะเป็นยุคของญี่ปุ่นค่ะ
ทีนี้พอชอบแล้วทำไมถึงผันมาอย่างโรงเรียนตอนนั้นอ่านฟังสำเนียงออกไหมหรือชอบ
ไม่ได้เลยค่ะ
ชอบเฉยๆมีความชอบอยู่ส่วนตัวอ่า
ใช่ค่ะไม่ได้เลย เราก็ชอบดนตรีชอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
คือวงในใจก็คือวง X Japan
X
เป็นว
J Band
งร็อกแบบว่า
อ่า
ตำนานของญี่ปุ่นเลยค่ะ
อ๋อ
ที่ทำให้ชอบมากๆจริงๆก็คือวง X Japan ค่ะ
อืม
ทีนี้พอตอนม.6 เนี่ย รุ่นของหนูตอนจะเข้ามหาวิทยาลัยเนี่ยเป็นรุ่นแรกที่เปลี่ยนจากระบบ
อืม
entrance
อ๋อเป็น
คือรุ่นก่อนหนูเนี่ยเป็น entrance รุ่นสุดท้ายพอเป็นรุ่นหนูเนี่ย
ครับ
เปลี่ยนเป็น O-NET A-NET ค่ะ
อ๋อเป็นรุ่น
รุ่นแรก แล้วเขาก็มีปัญหามากๆใช่ค่ะ
เป็นอะไรที่ อีลุงตุงนางกัน <laughs> แรกๆมันก็ยังไม่เข้าเนื้อเข้าที่เข้าทางเนาะ
มีปัญหามาก ค่ะใช่ค่ะแต่เผอิญว่าหนูเนี่ยสอบได้รอบโควต้าก่อนแล้วค่ะได้โควต้า
อ๋อ เอกอะไรโควต้าอะไร
เอกภาษาญี่ปุ่นค่ะ คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น
ได้บอกแม่ไหม บอกแม่ไหม ทำไมเรียนสายวิทย์คณิตมาทำไมยังเรียนสายสาย
บอกค่ะบอก จริงๆแม่ก็อยากให้ไปทางวิทย์นั่นแหละค่ะ
อ่า
แต่ว่าแม่ก็บอกว่า เออ ไม่อยากไปทางวิทย์เหรออะไรเงี้ยค่ะ แต่สุดท้ายเขาก็ตามใจให้ที่เราเลือกอะค่ะ
อืมพอเราชอบจริงๆอ่ะก็บอกเหตุผลไปเนาะอืม
ค่ะ ค่ะ แม่ก็พูดว่า คือถ้าสมมุติว่า ถ้าเอาตามที่แม่เลือก แล้วเราทำได้ไม่ดี
อืม
วันข้างหน้าอาจจะมาโทษแม่ได้ว่าเป็นเพราะแม่แหละให้เลือกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
<laughs> เอาประมาณว่าอย่างนั้น
แต่ถ้าอะแม่ให้เธอเลือกอย่างที่เธออยากจะเรียนนะ
อืม
แล้วถ้าวันข้างหน้ามันทำได้ไม่ดี มันจะได้โทษตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอ่อ
จะได้ไม่ต้องมาโทษคนอื่นประมาณนี้ค่ะ
อ่าก็เป็นเหตุผลที่ได้เป็นเหตุเป็นผล
<chuckles> ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
<laughs> ไปเรียนปริญญาตรีที่ไหนเอ่ย
ที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะ
ประมาณพศอะไร
49ค่ะ
49 50 51 52 4 ปีไหม
เรียนหลักสูตร4ปีค่ะ แต่หนูเรียน8ปีค่ะ <laughs> ใช่ค่ะ
ถามจริง
เต็ม steam ค่ะ
ถามจริง ตกหรือว่าลงทีละตัวสองตัวหรือว่าขี้คร้านขี้เกียจหรือว่าไปทำงานพาร์ทไทม์
อ่า หลายอย่างรวมกันมากค่ะ
จริงๆเหรอ
ใช่ค่ะ จริงๆค่ะ
เออเหรอ
คือตอนปีหนึ่งเนี่ย คะแนนหนูเนี่ยเป็นที่หนึ่งของสาขาเลยค่ะ
จบแปดปี จบ8 ปีครับ
ใช่ค่ะ8ปีค่ะ
<laughs> เยี่ยมมาก
เต็มเปี้ยเลยค่ะ
<laughs> เยี่ยมเพีย
ตอนปีหนึ่งเนี่ย คะแนนหนูเป็นที่หนึ่งของสาขา พอปีสองปุ๊บ หนูทำกิจกรรมค่ะ
อ๋อตัวนี้ตัวฉุดสารวัตรเนี่ย
หนูทำกิจกรรมแล้วก็คือทำงานสโมสรคณะ
อืม
ทำงานสโมสรมหาวิทยาลัย
ครับ
ทำงานทำกิจกรรมเยอะทุกอย่างเลยค่ะ
อืมแทบจะไม่มีเวลาแล้วมั้งเนี่ย
แล้วก็ณตอนนั้นน่ะนะคะพอเราทำกิจกรรมเยอะๆปุ๊บพอเลิกกลับมาถึงหอพักเนี่ย
อ่า
เราก็รู้สึกว่าเหนื่อยแล้วไม่อยากอ่านหนังสืออย่างเงี้ยค่ะ
อืม
พอไปเรียนปุ๊บพอมันตามไม่ทันมันก็รู้สึกว่าไม่เอาไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่อยากเรียนแล้ว
อืมอืม
ก็ติด F แล้วก็มีอันนี้เป็นหนึ่งใช่ค่ะบางตัวอันนี้เป็นหนึ่งเหตุผล
บางตัว อ่า ครับ
สองก็คือ มีช่วงที่ปิดเทอมแล้วก็ไป แลกเปลี่ยนโครงการ Work and Travel ที่อเมริกา
ปีสายปีสองเนี่ย
ปี ปีไหนนะคะหนูก็ลืม
ไปแลกเปลี่ยนไปแลกเปลี่ยนเป็นทุนหรือว่าเราเอาเงินส่วนตัวไป
จำไม่ได้ ไป เป็นเงินส่วนตัวค่ะ
ของแม่ที่
ค่ะเหมือนกับว่ามีเอเจนซี่เราติดต่อเอเจนซี่แล้วก็
อ๋อเหมือนสมัยปัจจุบันที่อะไรมีครู
เป็นโครงการที่ใช่ค่ะเป็นโครงการที่เหมือน
แลกเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยนะ เหมือน ASA อะไรนะ A อะไรที่เขาเรียกอะไร
AFS ค่ะใช่ค่ะประมาณคล้ายๆกันแต่อันนั้นก็คือเขาไปเรียนใช่ไหมคะแล้วก็ไปมีแบบ
AFS ประมาณนั้นคล้ายๆกันไหม อ่า อ่า
host
อ่า
แต่ว่าของเราก็คือเราไปทำงาน
อ๋อ
ในช่วงปิดเทอมของมหาวิทยาลัยอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
ใช่ค่ะแล้วทีนี้พอกลับมาช้าด้วยก็เลย drop ไปด้วย
อ๋อหลายๆอย่างประกอบกัน
อีกเหตุผลหนึ่งก็คือป่วยด้วยค่ะ
อ๋อ
ค่ะป่วยคือเป็นไมเกรน หนักมาก
ฮะ ไมเกรน
ใช่ค่ะหนัก
โอ้
เป็นหนักมาก
ได้เรื่องเลยนะไมเกรนเนี่ย
ก็ได้ drop ทั้ง drop ด้วยอะไรด้วยอย่างเงี้ยค่ะรวมกันแล้วพอกลับมาหนูก็ต้อง
drop 2 ปี
ค่ะ
ทำ
พอกลับมาก็ต้องมาลงเรียนตามใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลย8
อ่า
ปีค่ะสรุป
ก็เรียนก็หลายๆรุ่นไหม
ใช่ค่ะ
ตั้งแต่รุ่นหนึ่งรุ่นสองสามสี่ห้า
เป็นปูชนียบุคคลของสาขาค่ะ <laughs> ใช่ค่ะใช่ค่ะ
<laughs> แต่ก็จบ แต่ว่าแต่มองดูเนี่ยเป็นคนชอบทำกิจกรรมไหม
ชอบค่ะชอบตั้งแต่ไหนแต่ไรใช่ค่ะทำทุกอย่างใช่ค่ะ
เนาะ ทำสารพัดอย่าง สมมุติว่าจะถามนี้สมมติว่าปัจจุบันเนี่ยเคยเดี๋ยวเคยสอนอยู่ที่ไหนบ้าง
อ่า คือจบเลยตอนแรกนะคะหนูเป็นล่ามก่อนเป็นล่ามญี่ปุ่นใช่ค่ะเสร็จหลังจากนั้นก็คือ
อ่า เป็นล่าม
คุณแม่เนี่ย ก็คุณแม่ด้วยความที่คุณแม่เป็นครูอะนะคะแกก็บอกว่าเออพูดถึงมีลูกสามคนเนี่ยอยากให้เป็นครูสักคน
ครับ ครับ
ค่ะก็เลยพอดีตอนนั้นโรงเรียนโนนสูงศรีธานีเนี่ย
ครับ
ถ้าพอดีว่า
สาย
เปิดรับครูอัตราจ้าง
อ๋อ
เป็นเอกขาดแคลนนะคะตอนนั้นค่ะ
ครับ
แม่ก็เลย บอกว่าเนี่ยที่ศรีธานีมีเปิดนะ
อืม อืม
ให้ลองมาสอบไหมอะไรเงี้ยค่ะก็เลยมาสอบสอบก็เลยได้
อืม อืม
ก็เลยเปลี่ยนแนวค่ะมาเปลี่ยนมาเป็นทางมาเป็นครู
จากล่ามมาเป็นครู
ใช่ค่ะเป็นอัตราจ้างอยู่ที่โรงเรียนโนนสูงศรีธานีประมาณ 4 ปีค่ะ
อ๋อ อยู่สักปี 4 ปี
ค่ะ แล้วก็
ได้สอบบรรจุอะไรยัง
ค่ะแล้วก็ช่วงที่เป็นอัตราจ้างเนี่ย
อืม
คุณแม่ก็เลยให้ไปเรียนปบัณฑิตนะคะค่ะ
อืม
วิชาชีพครู
ก็ผ่าน
พอจบแล้วค่ะก็สอบ
สอบ
บรรจุก็เลยได้บรรจุที่โรงเรียนปากช่องค่ะ
สอบบรรจุ ปัจจุบันเป็นครูปากช่อง
ค่ะปี61บรรจุที่ปากช่อง
61ตอนนี้วันนี้ที่21เมษายน 64
หกสองปีค่ะ
61ประมาณเดือนไหน
เพิ่งได้คศหนึ่งค่ะ
61ประมาณปลายปีไหม
ใช่ค่ะพฤศจิกา61ค่ะ
62 63 เอาแต่ ตี63 64เฮ้ย62 63 ประมาณ2
ค่ะ
ปี4-5 เดือน
ค่ะ
ประมาณเนาะ
ค่ะ
ก็ชีวิต การเป็นครูนี่ จากเปลี่ยนไปหลายอาชีพจีปาถะชอบบ้างไหมคิดชอบบ้างไหมปัจจุบันหรือแบบยัง
ค่ะ คือ
แบบยังไม่ถึงแก่นในการความเป็นชีวิตเป็นครูหรือยังแบบ ยังชั่งใจอยู่จะเปลี่ยนอาชีพอีกไหม หรือไม่แล้ว
<chuckles> คือตอนแรกเลยนะคะตอนแรกเลยเนี่ย พอมาเป็นครูแรกๆเลยเนี่ย
ครับ
เอาจริงๆก็รู้สึกว่าทำไมเราต้องมาอยู่ตรงนี้ด้วย
อ๋อ
ทำไมเราต้องมา ทำอาชีพที่เราไม่ได้ชอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่งต้นเลยใช่ไหม
เพราะว่า
อ่า
หนึ่งในเหตุผลที่ทำให้คิดอย่างนั้นเพราะว่าเราไม่รู้เรื่องอะไรเลยเกี่ยวกับ
การสอน
การสอนการทำแผนการสอนหลักสูตรคืออะไร
อ๋อ อ่า อ่า
การวัดผลประเมินผลเป็นยังไงไม่รู้เรื่องเลยค่ะคือมาถึงปุ๊บได้สอนเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ จ้ะ
แล้วเราก็ต้องทำแผนการสอนต้องอะไรมันก็พอหลายๆงานบวกกันเราก็เลยรู้สึกว่ามันไม่ใช่เราเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่า
อ่า
พอรุ่นหนึ่งจบไปแล้วเนี่ย เรา
อ่า
ประมาณว่า
นักเรียนรุ่นแรกอ่า
มุมที่อยู่กับนักเรียนเนี่ย
อ่า
มันก็รู้สึกว่าเอาจริงๆเราก็สอนได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าเด็กก็ได้ความรู้จากเรา
แล้วพอเห็นเด็กๆเขา คือตอนที่หนูมาอยู่ศรีธานีเนี่ยนะคะมันจะมีไอ้โครงการพาเด็กไปแข่งนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม
ด้วยความที่เราเก่งเรื่องกิจกรรม สมัยอยู่มหาลัยเราก็ทำละครเวทีมาเยอะอะไรเงี้ยค่ะ
อืม อ่า
ก็เลย พานักเรียนเนี่ย ทำละครสั้นไปแข่ง
อืม
ค่ะ ปรากฏว่าปีแรกที่พาเด็กเราไปแข่งเนี่ยก็คือ
แพ้ชนะ
ได้ที่หนึ่งของ
โอ้
ใช่ค่ะก็คือชนะสุระชนะราชสีมาบุญวัฒนาอย่างเงี้ยค่ะเราได้ที่หนึ่ง
เยี่ยมเลย อ่า เรียน ดังๆนะเพราะเราเพิ่งเปิด
ใช่ค่ะ ปีแรกเลยใช่ค่ะใช่ค่ะ
เราเพิ่งเปิดสายญี่ปุ่นก็ตึมเขางงใช่ไหม
ค่ะก็พาเด็กไปแข่ง
เกิดภูมิใจ
ทุกคนคือเขาก็งงๆกันอะนะคะก็บอกว่าเออคือหนึ่งเราเป็นเด็กที่ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ่า โรงเรียนโนเนม โนเนมมาจากไหน <laughs> เออ
แล้วเด็กๆเราก็เป็นเด็กที่
เออ
จริงๆเด็กก็ไม่ค่อยชอบภาษาญี่ปุ่นเท่าไหร่
อ่า
เด็กก็ไม่ค่อยสนใจแต่เด็กที่เราพาไปทำเนี่ยก็คือเด็กที่ไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่ค่ะ
อ่า
แต่ พอเขาไปทำปุ๊บมันทำให้เขารู้สึกว่าเฮ้ยฉันก็ได้ภาษาญี่ปุ่นนี่แล้วยิ่งพอเด็กชนะปุ๊บเด็กก็มีความภูมิใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เสร็จปุ๊บเขาก็ชอบภาษาญี่ปุ่นมากขึ้น
อ่า
ทำให้เขาตั้งใจเรียนมากขึ้นอันนี้ก็คือ
อ่า
จุดที่ทำให้หนูอะรู้สึกว่าเฮ้ยอาชีพเนี้ยมันดีมาก <chuckles>
อ่า ทำให้เกิดคนมีความรู้อยากประกอบอาชีพแล้วก็เกิดรักภาษาญี่ปุ่นมากขึ้นตาม
ใช่ค่ะ
ไปใกล้ๆ
เหมือน
ใช่ค่ะ
โอเค
ไกลเกิน
เหมือนกับว่า
แต่ง
สรุปก็คือเออเหมือนกับเราทำให้เด็กคนหนึ่งที่ตอนแรกเขาไม่ชอบเลยในการเรียนสิ่งเนี้ย
ใกล้ๆจะได้เห็นตัวใหญ่ๆ
ทำให้เขาคิดเขาเห็นความ ความเก่งในตัวเองว่าฉันก็ทำได้นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ค่ะ
ทีนี้ก็ที่ผ่านมาก็ ถือว่าปัจจุบันก็รักชอบมากขึ้น
ดีขึ้นค่ะแล้วก็รู้สึกว่า
ดีขึ้นเพราะว่า
อาพออยู่กับเด็กๆมันก็มีความสุขไปอีกแบบค่ะค่ะใช่ค่ะ
เพราะว่าเราได้ให้ความรู้เนาะ
ค่ะ
คุณแม่ก็เป็นครูเราก็เป็นครูก็ใครก็
ใช่ค่ะ ยังบ่นบ้างถ้าสมมุติว่า
เรื่องธรรมดา
งานเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่า
ธรรมดาทั้งนั้นแหละ
แต่ว่า
<laughs> ทุกที่มีปัญหา
แต่ว่ารู้สึกดีกับอาชีพนี้มากขึ้นมากๆค่ะตอนนี้
อืม ครับ โอเคครับ
ค่ะ
ก็อันนี้ก็ได้ความรู้จากครูฟิล์ม
<chuckles>
เรา คิดจะต่อปริญญาโทไหม มีความคิดในสมองไหม ว่าเออฉันจะต้องถึงด็อกเตอร์ด้านญี่ปุ่นหรือทำอะไรยังไงไหม
จริงๆอะอยากเรียน
จริงเหรอ
แต่ไม่ใช่อยากเรียนปริญญาโทหนูอยากเรียนภาษาอื่นๆอีกค่ะคือด้วยความที่เป็นคนชอบภาษา
อ๋อ อ๋อ
ใจยังมีความคิดอยากจะเรียนฝรั่งเศสอยากจะเรียนเยอรมันอะไรอย่างเงี้ยค่ะคืออยากจะมีความรู้ภาษาอื่นๆ
อ๋อ ฟอง อะไร อะไรนะเขาพูดอะไร
<laughs>
<laughs> ญี่ปุ่นอะไรเกาหลีอะไรนะโอ
ย่ามไปรับ
ค่ะคือเป็นคนชอบภาษาก็เลยมีความคิดอยากจะเรียนภาษาอื่นอยู่ค่ะ
เค อืม อืมโอเคครับ
ถ้ามีโอกาส
โอกาส
ค่ะ
ตอนนี้ชีวิตก็สมบูรณ์
สมบูรณ์ค่ะ
หรืออย่างเดียว
สมบูรณ์
ครอบครัวแต่งงานแต่งงานหรือยัง
<laughs> ยังค่ะ
อ๋อได้ข่าวว่าได้มีข่าวดีไวๆนี้มั้ง
อา <laughs> ยังดูอยู่ค่ะ <laughs>
น่าจะใช่ไหม ยังดูใจอยู่โอเคครับตอนนี้อายุเท่าไหร่เออบอกไม่ได้นะถึง
<chuckles> หนูเหรอคะ
25 ยัง 25ยัง
หนูเหรอ
อ่ะ
หนู32ค่ะ
โอ้ย คิดผิดหรือเปล่าเนี่ย
<laughs> 32ค่ะ <laughs>
อ่ะ เดี๋ยวเล่นครับ
คิดผิดคิดว่า40หรือเปล่า
<laughs>
<laughs>
โอเคครับได้มาคุยกับน้องฟิล์มชื่อจริงชื่ออะไรนะ
ค่ะ อัจฉราภรณ์พิมุกมาตยาค่ะ
อัชราพรพิมุกมาตยาชื่อเล่นคือครูฟิล์ม
มาตยาค่ะ ค่ะ
สอนภาษาญี่ปุ่นอยู่ศรีธานีปัจจุบันก็เป็นครูประจำการเป็นครูคศหนึ่งแล้วที่ตรงปากช่องอำเภอ
ค่ะคศหนึ่งปากช่องค่ะ
ปากช่องนครราชสีมาเสาร์อาทิตย์ก็มาเยี่ยมบ้าน
ค่ะ ค่ะ
ปกติก็สอนตอนนี้
ถ้าเกิดว่าไม่ติดงานมีคำสั่งทำงานก็กลับบ้านค่ะ แต่ว่าส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยได้กลับเนาะก็นานๆทีกลับเหมือนกันค่ะ
จนเสาร์อาทิตย์ บางว่า
งานเยอะค่ะ
วันเยอะคือไปเที่ยวในเขาใหญ่อะไรเงี้ย
อุ้ย
<laughs> แซวเล่นครับแซวกัน <laughs> รู้ทัน
<laughs> รู้ทันอีก <laughs>
ครับวันนี้ก็ได้ ขอบคุณคนเดินเรื่องของเรานะครับคือครูฟิล์มนะครับวันนี้ก็ให้ครูฟิล์มประสบความสำเร็จในชีวิตในหน้าที่การงาน
ขอบคุณค่ะ
ราชการแล้วก็ขอให้มีความสุขตลอดไปขอให้มีครอบครัวที่อบอุ่นมีลูกหลานในหลานคนหนึ่งนี่ชื่ออะไรกันน้องอะไรลูก
ขอบคุณ <chuckles> สวัสดี
ครู
น้องอะไร
ครับ
พิงครับ
ครูฟิล์มนะครับวันนี้ก็แล้วก็มีสุนัขสองตัวชื่ออะไรนะ
<chuckles>
รถถังกับโมจิ
โรตังกับโมจิอันนี้ชื่อ
รถถัง
อันนี้รถถัง
โรถัง
อันนั้นโม
ค่ะ
อ๋อโมจิครับวันนี้ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับ
จิ
ค่ะขอบคุณค่ะ